นิกกี้ฝากข้อความถึงก้อยอรัชพร รักมากอยากให้กลับมาหลังมีข่าวลือเลิกกัน นิกกี้ณฉัตรเดินหน้าง้อฝากข้อความถึงแฟนสาวก้อยอรัชพร รักมากคิดถึงสุดหัวใจอยากให้กลับมา หลังมีข่าวลือเลิกกัน ถูกจับตามองว่าความรักกำลังมีปัญหาหรือเปล่าสำหรับคู่ของนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพร เพราะมีข่าวลือหนาหูว่ามีปัญหาระหองระแหงกันจนอาจถึงขั้นรักล่มไปแล้วโดยทางด้านสาวก้อยก็ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวลือเลิกราด้วยการโพสต์ภาพอวดลุคใหม่ผ่านไอจีเผยลุคตัดผมหน้าม้าสวยเฉี่ยวยืนโพสท่าแซ่บจิกกล้องรัวๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่ายูโกเดสซึ่งทางหนุ่มนิกกี้ก็เข้ามากดไลค์อย่างไว ล่าสุดนิกกี้ได้ไปร่วมงานวันเกิดตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ซึ่งหลังจากอวยพรเจ้าของวันเกิดเสร็จ นิกกี้ก็ได้จับไมค์พูดถึงคนรักและขอให้ทุกคนได้อัดคลิปไว้ เพราะหวังว่าคลิปนี้จะไปถึงฝ่ายหญิง โดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ใน Facebook บันเทิง Workpoint ระบุว่า หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ่ายกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ผมรักรองจากแม่ผม ผมพูดเรื่องจริงและผมก็พูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมาก และก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ พูดถึงตุ๊กกี้หรือใคร ไม่ใช่ครับ ผมพูดถึงแฟนผมครับ ฝากแท็ก TikTok ไปหาเขาด้วยนะครับ บอกว่าผมคิดถึงเขา ชีวิตจริงไม่ค่อยได้คุยครับ นี่กล้องเยอะรู้ว่าถึงแน่นอนครับ